ก่อนที่จะพาไปดูแปลงทุเรียนยักษ์ก็พามาดูบ้านเจ้าของ สวนทุเรียนนะครับเสียหมี ร้อยไร่เลยครับนี่ครับพื้นที่บริเวณบ้าน มีสิ่งปลูกสร้างเยอะแยะต้นบักเงาะงัวครับ นั่นเป็นไก่ครับ ทั้งไปกินครับหลายอย่างหลาย น้องเก่าแก่แล้วนะครับ เงินที่นกพิราบเอาไปเฮ็ดยาครับ นี่ล้อเกียนครับล้อเกียน อยู่ตามธรรมชาติครับเชียร์หมีชาวไร่ครับ ผู้แข่งจรชาวไร่ นี่ครับ ดุมเกียน สมัยดั้งเดิมของแท้เลยครับ แต่ว่าเฮาปล่อยโชว์ไว้มันผุ พังตามกาลเวลาครับ สมัย งัวเทียมเกียนเกียนเทียมมาครับของแท้นี่สละ ไม้หนังข้าวบอย ดูครับดูนี่ เล็กซ้ำเผายังดีครับสนับเผา อืมของแท้ครับตำบลภูเงิน ลอยแรงมาครับแข่งกับ รถไถนานี่เป็นลงล้อขอบ ขอบวงล้อขอบเหล็ก ขอบสองนิ้วนะครับ ไม่ใช่ ล้อสีลวดนะครับ เอาไว้โชว์ครับประดับโชว์เผื่อได้เปิดร้านอาหารเพื่อชีวิต ครับ ส่วนนี้เป็นลิงครับลิงตากแดดไว้เวลาแดดได้ดีครับเพราะเรา มาอาบน้ำตรงนี้ก็ได้ครับ อาบแบบธรรมชาติครับ ใต้ต้นส้มโฮงนังต้นส้มโฮงครับเด็ดใส่สมต้มไก่ต้มงัวเลย ดูแบบ ชีวะอาทิตย์ครับเอ้น้องกับเขา ไงดีครับรักอะไรครับ ดีเห็นเนี่ยต้นลิ้นจี่ฮะ อันนี้งัวครับของงัวมุ่งบ่แล้ว จังจะสีเฮากะ บ่ซื้อของดีครับไปหาซื้อได้ของเก่าๆเขามาใส่ครับถือว่าเป็นการรีไซเคิลครับ ลดต้นทุน เมาเรากับนอนนี่ได้ครับมียินดีให้พักผ่อนนอนหลับ มีงัวน้อย งัวน้อย งัวจะได้กินน้ำบ่ครับวันนี้เจ้าของข้าวเมาเรา ขี้โม่เจ้าคุณครับ งัวสิได้กินหญ้ากินน้ำบ่ เออมามาหน่อยมา จะได้กินข้าวกินน้ำบ่ล่ะมึง เจ้าของข้าแต่ เจ้าของ ข้าแต่ขี่ฟอยเมาเรา ชีวิตบ้านๆครับพักผ่อนจากการลาดตระเวนแล้วก็ มา เป็นชาวไร่ชาวสวน อย่างน้ำมาน้ำมา มันขุนดีเลยของ ตัวนั้นเลย แม่มันว่าโอ้เห็ดนี่ ได้กินยาบ่ละโลก นี่ว่าได้เจ้าของขี่เมาเลยเนาะ ไม่ได้กินยา ไม่บ่ เอาหน่อยวะ อ่ามาหน่อย กล้องฟันแองกัด อืม นั่นเป็นเหรียญนั่นเป็นเหรียญ ให้เบิ่งบรรยากาศชาวสวนสมัยดั้งเดิมแบบนี้ครับ อยู่แบบ ไม่ดูเนี่ยงัวเขาสามารถเลี้ยงเพื่อ ออกลูกออกแม่แพร่ลูกได้นะครับเป็นกำไรได้เงินเก็บได้ ได้สนใจก็มาเบิ่งมาเล่นหัวครับคลิปนี้บ่ค่อยมีสาระ มา มามา อืม นี่นะครับท้าวน้อยลิงการ อยากกินหญ้าอยากกินหยังก็ได้ครับ เกียน้ำ ของรวยแล้วข้าวเมาครับเห็นไหม ครับไห ไหมีอยู่สุหมองสังเกตเบิ่งไห ไหเหล่าโซ่ครับประมาณไหปลาแดกมีอยู่สุหมอง แวดล้อมไปด้วยต้นเลี้ยนจีครับกับต้นตะกูยักษ์มีต้นตะกู ตัดขายไปหลายรอบแล้วครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำครับเราก็มีจอบหนึ่งอันใครอยากห้องน้ำเข้าไปเก็บได้ เฮ้มาละมุด ละมุดพันธุ์ดั้งเดิมบ่ต้องดูแลบำรุงรักษาครับปล่อยให้เกิด ตามธรรมชาติ นี่ป้าชมบ้าน มีอย่างหลายครับว่าเบิ้ง สักลอกแสกแลก วิถีชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ข้าไปครับ ที่เห็นงานนี่คือโตบ้านครับโตบ้านนี่พากันอยู่ครับ เกษตรกรจนคนหนึ่งครับ ได้คนเหลียวแล กองใหม่ ฟืนทั้งชีกับทิ้งว่างไว้นั่นเลย คือมีมีหลายแหละครับว่ายักษ์สิเฮ็ดหยังก็ปล่อยให้มันมากๆไป มันก็อยู่จนน้ำลายเยือด จากข้องงัวมาตัดมาเป็นสิ่ง ปลูกสร้างที่อยู่อาศัยนะครับ ให้ดูครับเราให้ดูความเป็นจริงครับเราไม่อายครับนี่ แล้วก็อยู่อยู่แบบนี้ครับชีวิตอยู่แบบนี้ครับ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับไหกับโอ่งแบบนี้นะครับ นี่ครับบ้าน นอนอยู่แบบนี้นะครับ นอนอยู่กับงัว น่าถูกหวยหลายปีนะ นี่ครับ ใช้ชีวิตอยู่เรียบง่ายครับ บ้านก็โดนรื้อออกหมดแล้วครับ ธกส จะมาเอาไว้เมื่อไหร่ไม่รู้ครับเราเลยไม่อยู่แบบ อยู่แบบนี้นะครับ ยึดเกษตรกรติดจน มารีวิวบ้านให้ดูครับนี่นี่ชาวสวน โอเคครับ ไว้เจอกัน คลิปหน้าครับของยังเมาอยู่